ปวดเมื่อยไม่สบายตัวมี ITEM ตัวนี้ไว้ผ่อนคลายสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยบ่อยๆนะคะ แนะนำ ITEM เด็ดตัวนี้เลยค่ะ หมอนนวดระบบไฟฟ้าของแบรนด์ ROMI นั่นเองค่ะ หมอนนวดตัวนี้นะคะ ก็นวดได้ตั้งหลายสัดส่วนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขาแขนหลังบ่าไหล่คอเอวก็คือแบบจบครบที่หมอนตัวนี้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มาพร้อมกับหกฟังก์ชันดังนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายๆสะดวกมากๆเลยนะคะ คนสูงวัยก็สามารถใช้ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยบ่อยๆนะคะ แนะนำได้เลยค่ะ หรือใครนะคะจะฝากซื้อญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถซื้อได้เลยค่ะ ตัวหมอนนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สอง สีนะคะ จะมีเป็นตัวสีครีมและสีน้ำเงิน ถูกใจสีไหนสามารถกดตะกร้าสีนั้นกันได้เลยค่ะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอทไซน์ surgerycare หรือโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ดสาม ค่ะ